ผ่อนบ้านไม่ไหวจะทำยังไงดี จะปล่อยให้เขายึดบ้านไปเลยดีไหม หรือมีวิธีเจรจาต่อรองอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ วันนี้ฮะผมคิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องมาทำคลิปนี้นะฮะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ผมได้รับมาเยอะมากๆเลยนะฮะ ทั้งในทุกๆช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อีเมลหรือ TikTok นะครับ มีคนถามมาเยอะมากเลยนะว่า ถ้าเกิดว่าเราผ่อนบ้านไม่ไหวเนี่ยจะทำยังไงดีนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ควรจะมาทำเป็นคลิปตอบนะครับ แบบจริงจังแบบนี้เลยเพราะนะฮะตอบรายคนไม่ไหวจริงๆนะฮะเลยอยากจะมาทำคลิปเนี่ยให้คนที่มีปัญหาว่าผ่อนบ้านไม่ไหวเนี่ยจะทำยังไงดีได้ดูเพื่อเป็นแนวทางการแก้ปัญหากันครับ คือการซื้อบ้านสักหลังหนึ่งนะครับเป็นการสร้างนะครับภาระค่าใช้จ่ายก้อนที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของคนส่วนมากเลยนะเพราะบ้านหนึ่งหลังเนี่ยสมัยนี้ราคามันไม่ใช่ล้านเดียวถูกไหมมันล้านปลายๆถึง2ล้าน3ล้านก็ว่ากันไปเลยนะครับและที่สำคัญฮะระยะเวลาการผ่อนบ้านเนี่ยมันไม่ใช่ปี2ปีนะเขาผ่อนกันนานถึง 30 ไปจนถึง 40 ปีเลยนะครับระยะเวลาการผ่อน ดังนั้นเมื่อมันผ่อนนานแบบนี้ครับแน่นอนว่าระหว่างทางอ่ะมันอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้นนะฮะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้รายได้เราสูญเสียไปนะครับแล้วยิ่งต้นปี 2563 ปีนี้ที่เรากำลังอัดคลิปกันอยู่เนี่ยครับซึ่งวิกฤตโควิด -19 เนี่ยครับก็ได้กลายมาเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหม่ของประเทศและของโลกเลยนะครับในปี 2020 นี้นะฮะแน่นอนว่าวิกฤตครั้งนี้นะครับได้สร้างผลกระทบให้กับทุกๆคนในวงกว้างมาก รอบนี้ไม่ใช่แค่คนที่อยู่บนยอดพีระมิดนะคือไม่ใช่แค่คนรวยเท่านั้นที่ได้ผลกระทบนะครับ คนชั้นกลางนะฮะหรือคนหาเช้ากินค่ำเนี่ยได้รับผลกระทบเยอะมากๆนะครับบางคนสูญเสียรายได้ไปเลยก็มีนะครับสูญเสียงานที่ทำอยู่เลยหรือบางคนถูกลดเงินนะครับดังนั้นมันจึงเป็นเหตุผลมากๆเลยนะฮะที่ในช่วงนี้หลายๆคนเข้ามาคุยกับผมนะครับได้มาพูดมาคุยกันว่า ไอ้แต่ก่อนน่ะมันผ่อนบ้านไม่มีปัญหาหรอกครับมีรายได้จุนเจือสามารถผ่อนได้ตามปกติแถมโปะได้อีกต่างหากแต่ช่วงนี้รายได้หายไปครึ่งนึงหรือบางคนรายได้หายไปเลยแบบนี้จะทำยังไงได้บ้างนะครับวันนี้เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับจริงๆนะฮะตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนปี 2563 เนี่ยครับธนาคารต่างๆเนี่ยก็ได้ออกมาตรการพักชำระหนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นลูกค้าสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะจริงๆตั้งแต่เดือนเมษาเนี่ยไตรมาสที่2ที่3เนี่ยออกกันมาแทบทุกธนาคารเลยนะครับนำร่องโดยธนาคารออมสินธนาคารธอส.นะครับและก็มีธนาคารพาณิชย์ต่างๆทยอยออกมาตรการพักชำระหนี้กันมานะครับแต่ที่มันน่าเป็นห่วงก็คือนะฮะไอระยะเวลาที่เขาให้พักชำระหนี้เนี่ยมันกำลังจะหมดลงแล้วนะครับซึ่งหลายๆธนาคารหมดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้รู้สึกว่าที่ยังอยู่ในมาตรการพักชำระหนี้ครับจะมีแค่ธนาคารออมสินธนาคารเดียวนะครับที่ยังขยายระยะเวลา ให้ลูกค้าเนี่ยได้พักชำระหนี้กันอยู่นะครับ ดังนั้นคำถามคืออ้าวแล้วถ้าเขาจบมาตรการพักชำระหนี้กันแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงต่อนะครับ ถ้ารายได้มันยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ หรือตอนนี้ยังตกงานอยู่เนี่ยมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงบ้างนะครับ วิธีแรกสุดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มรู้ว่าคุณจะผ่อนมันไม่ไหวแล้ว หรือมีเค้าโครงมีท่าทีว่ารายได้ของคุณกำลังจะลดหรือจะหายลงไปเนี่ย ให้คุณเผื่อใจไว้เลยนะครับว่าโอเค จะต้องทำยังไง จะต้องแก้ปัญหายังไงนะครับ เรื่องแรกสุดที่อยากให้ทุกคนทำกันเนี่ยคือเดินเข้าไปคุยกับธนาคารเขาเลยครับ ฟังไม่ผิดครับ เดินเข้าไปคุยกับธนาคารเขาตรงๆเลย เข้าไปปรึกษาเลยครับว่า ตอนนี้รายได้เราอะถูกลดมาแบบนี้นะ จากแต่ก่อนผ่อนได้ปกติไม่มีปัญหาแหละ ตอนนี้รายได้เราเหลือเท่านี้ ไปเล่าปัญหาให้เขาฟัง ไปอธิบายให้เขาฟังครับว่าเราอยากจ่ายนะ แต่ตอนนี้เรามีปัญหานะครับ คือเราอยากให้คุณช่วยเนี่ยครับ เข้าไปพูดกับเขาตรงๆเลย ไปพูดไปคุยไปปรึกษาเขา ประเด็นคือเป็นอย่างนี้ เวลาหลายๆคนผ่อนไม่ไหวนะครับ มีหลายคนจริงๆนะ นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ มีหลายๆคนที่เลือกที่จะไม่ทำอะไรเลย พอเขาเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยเนี่ย ยอดหนี้มันก็ค้างชำระ ค้างชำระ ค้างชำระไปเรื่อยๆนะครับ จนในที่สุดแล้วเนี่ย ไอ้หนี้บ้านที่มันควรจะแก้ไขได้ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันพอกจนมันแก้ไม่ไหวแล้ว เป็นหนี้ก้อนใหญ่ มันเป็นดอกเบี้ยค้างชำระที่เยอะมากแล้ว มันถึงกระบวนการที่จะฟ้องร้องขึ้นศาลยึดขายทอดตลาดอะไรพวกนี้ไปนะครับ และติดแบ็คลิสต์ไปโดยปริยาย ซึ่งขั้นตอนพวกนี้ผมพูดตรงๆนะว่าจริงๆเราพอจะสามารถแก้ไขได้บ้าง อาจจะแก้ได้ไม่หมด 100% หรอกครับ แต่มันแก้ได้บ้างครับ ขั้นตอนแรกที่จะแก้ได้ง่ายที่สุดเนี่ย คือเข้าไปคุยกับธนาคารที่เราไปกู้ของเงินเขามาเนี่ย เข้าไปคุย จังหวะนี้ผมเชื่อผมนะว่าไม่ต้องมีแอคไม่ต้องมีท่าอะไรมาก แบไตเดินไปคุยเลย พี่ผมไม่ไหวแล้ว <laughs> พี่ช่วยผมทียกมือไหว้เลยครับ พี่ช่วยผมด้วยนะฮะ มีอะไรช่วยผมได้บ้างนะฮะ แต่อย่างนี้ต้องบอกก่อนนะฮะว่าการที่เราจะให้เขาช่วยเราเนี่ย เราต้องช่วยเขาด้วยประมาณหนึ่งนะ คือผมไม่อยากให้เดินไปแบงค์แบงค์ว่าพี่ช่วยผมด้วยผมไม่เอาอะไรแล้ว อย่างนี้ผมว่าอาจจะคุยกันยากหน่อยนะ อาจจะคุยกันยากหน่อย ผมว่าเวลาเราไปคุยอ่ะเราทำตัวเลขไปเลยก็ได้ เช่นว่าแต่ก่อนเราผ่อนอยู่เดือนละหมื่นเราผ่อนได้ไม่มีปัญหาถูกไหมแต่ตอนนี้ OT โดนตัดเงินเดือนโดนลดเราผ่อนได้เท่านี้เราเอาตัวเลขไปเขาเลย ผมได้ประมาณนี้พอช่วยได้ไหมเนี่ยพอมีตัวเลขมีอะไรไปให้คุยให้เขาเนี่ยผมว่ามันจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ง่ายกว่า ดีกว่าเราไปแบงค์แบงค์นะแต่ถ้าใครแบงค์จริงๆก็ไปก็ดีกว่าไม่ไปอ่ะไปคุยกับเขาก่อนดีกว่านะครับปรึกษาเจรจาก่อน อย่างหนึ่งที่อยากให้ทุกคนจำไว้เลยนะครับว่า ธนาคารนะครับที่เขาให้เรากู้เงินไปซื้อบ้านอ่ะเขาอ่ะแค่อยากได้เงินของเขาคืนครับเขาไม่ได้อยากจะยึดบ้านของเราหรอกนะฮะฟังอีกครั้งนะธนาคารแค่อยากได้เงินของเขาคืนครับเขาให้เรายืมเงินเขาอยากให้เราคืนเงินเขาพร้อมดอกเบี้ยแค่นั้นเองนะครับไอ้บ้านที่บอกว่าไม่จ่ายเขาก็ยึดบ้านจริงๆอ่ะกระบวนการหรือ process ในการยึดบ้านมันหลายเรื่องนะทั้งขึ้นศาลนะครับขายทอดตลาดทำเป็น NPL ยุ่งวุ่นวายไปหมดนะฮะเขาแค่อยากได้เงินเขาคืนแค่นั้นเองดังนั้นผมเชื่อนะฮะแล้วก็ยืนยันนะว่าส่วนมากธนาคารเขาก็จะพยายามช่วยเราด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆลักษณะการช่วยเหลือของเขาเนี่ยถ้าเราไปพูดคุยนะมันก็จะมีหลากหลายนะหลักๆก็จะเป็นเช่นการขอผ่อนชำระยอดหนี้ค้างก่อนนะครับไอ้หนี้ที่เหลือเนี่ยไว้ก่อนเอาหนี้ที่ค้างก่อนหรือไม่ก็ยื่นขอขยายระยะเวลาการผ่อนชำระนะครับจากเดิมผ่อนตอนนี้มันตึงดึงออกไปหน่อยนะฮะให้มันหย่อนขึ้นหน่อยนะหรือการชะลอการฟ้องร้องบอกเฮ้ยพี่อย่าเพิ่งฟ้องผมขอเวลาไปจัดการไปจัดสรรเงินก่อนแบบนี้ก็ได้นะฮะหรือขอประนีประนอมยอมความนะครับหรือชะลอการยึดทรัพย์หรือชะลอการขายทอดตลาดอะไรก็แล้วแต่เอาอย่างนี้ละกันให้ทุกคนจำไว้นะครับว่าไม่ว่าธนาคารเขาจะช่วยอะไรเรามาแต่การเข้าไปพูดคุยดีกว่าการปล่อยไว้นะครับเชื่อผมนะซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยครับต้องออกตัวก่อนนะฮะว่าไม่ใช่ทุกธนาคารนะครับที่จะช่วยเหลือเรานะฮะต้องแล้วแต่ธนาคารแล้วแต่เจ้าหน้าที่แต่โดยส่วนมากนะครับย้ำอีกทีว่าโดยส่วนมากเขาก็จะช่วยเราแหละครับเพราะอย่างที่บอกไปไงว่าเขาไม่อยากให้เราเป็นหนี้เสียเขาไม่อยากให้เกิดกระบวนการขายทอดตลาดหรือการฟ้องร้องหรอกครับมันวุ่นวายมันยุ่งแค่คุณไปเจรจานะฮะให้มันอยู่ในจุดลงตัวที่ยอมรับได้แต่นะฮะถ้าเกิดว่าเราคุยกับธนาคารไปแล้วนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ไหวอยู่ดีรายได้มันหายไปเยอะมากอยู่ดีนะครับเราไม่ไหวแล้วในกรณีแบบนี้ผมนะฮะอาจจะต้องให้เพื่อนๆนะฮะมองเรื่องการขายบ้านออกไปนะครับตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่อยากขายบ้านนะฮะแต่เนี่ยผมอยากให้ทุกคนกลับมามองคิดดูอีกทีนะว่าถ้าปัญหาเรื่องการเงินหรือปัญหาที่ชีวิตเราหนักอยู่ทุกวันนี้มันเกิดที่บ้านเนี่ยผมว่านะอันนี้มุมมองส่วนตัวผมนะครับผมว่าขายไปก่อนนะครับเพื่อให้ตรงนี้เราเบาแล้วเรากลับมาใหม่แล้วเราค่อยไปซื้อใหม่แบบนี้มันก็ไม่เสียหายนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอยู่ที่วิจารณญาณส่วนตัวนะครับผมไม่ขอก้าวก่ายนะแต่ถ้าเป็นผมให้ผมแนะนำเพื่อนเนี่ยถ้าคุณผ่อนไม่ไหวคุณคุยกับแบงค์แล้วแบงค์ช่วยคุณเต็มที่แล้วคุณก็ยังไม่ไหวอยู่เนี่ยคุณอาจจะต้องมองเรื่องการขายนะถ้าจะให้ผมแนะนำเพื่อนสักคนหนึ่งนะครับวิธีการมองนะฮะก็ง่ายมากนะครับไปสำรวจราคาตลาดก่อนนะครับว่าไอ้ทรัพย์อย่างเราเนี่ยมันควรจะขายได้ราคาเท่าไหร่ไอ้หน้าตาคล้ายๆแบบเนี้ยพื้นที่เท่านี้ตกแต่งแบบเนี้ยมันควรจะขายได้สักประมาณกี่ล้านบาทนะครับและผมต้องบอกว่านะฮะการที่คุณขายไปเนี่ยคุณจะได้เงินสดบางส่วนกลับมาด้วยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะตลอดระยะเวลาที่คุณผ่อนบ้านมาเนี่ยไอ้เงินที่คุณผ่อนไปอ่ะมันไม่ได้ตัดแต่ดอกนะเงินต้นมันก็จะลดลงไปด้วยถ้าคุณผ่อนไปแล้วสัก10ปีเนี่ยเผลอๆบางทีคุณมีเงินต้นเหลืออยู่เป็นล้านเลยนะครับดังนั้นการขายเนี่ย แน่นอนว่าพอคุณขายออกไปเนี่ยราคาทรัพย์เมื่อที่คุณซื้อมาเมื่อ 10 ปีที่แล้ว กับวันนี้ราคาแตกต่างกันถูกไหม10 ปีซื้อมาราคานี้ อีก 10 ปีถัดมาราคามันก็ต้องกระเถิบขึ้นนะครับ อันเนื่องมาจากเรื่องเงินเฟ้ออันนี้ก็ปกติอยู่แล้วเนาะพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ราคามีแนวโน้มจะสูงขึ้นอยู่แล้ว คุณขายตรงนี้คุณอาจจะได้กำไรมาบางส่วนนะครับ เพื่อที่จะมาตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับ แล้วก็ไปหารายได้นะครับ ไปทำธุรกิจนะครับ หรือเอาเงินไปตั้งตัวใหม่เพื่อที่จะกลับมาได้แบบแข็งแรงกว่าเดิมแบบนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็น 2 วิธีหลักๆนะฮะที่อยากให้เพื่อนๆทุกคนลองทำดู ถ้าเกิดรู้สึกว่าผ่อนบ้านไม่ไหวนะครับ ทวนกันอีกทีแล้วกันนะครับ อย่างแรกเมื่อมีสัญญาณเมื่อรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวรายได้จะต้องไม่ไหวแล้วนะฮะผ่อนไม่ไหวบ้านต้องไม่ไหวแน่ๆเลยเนี่ย ให้รีบไปคุยกับธนาคารก่อนเลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกไปก่อนเลย ไปคุยกับธนาคารก่อนนะครับ list รายละเอียดไปนะฮะหาเรื่องไปคุยว่าเราไหวเท่าไหน เอาข้อมูลนะครับเอา Data ไปคุยกับเขาอะฮะจะดีมากๆเลยนะ แล้วแบงก์ก็จะช่วยเรานะฮะเท่าที่เขาช่วยได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ช่วยเท่าที่ช่วยได้นะครับ แต่ยังไงโดยส่วนมากเขาช่วยอยู่แล้วนะอ่ะข้อ 1 คุยกับธนาคารจบแล้ว ปรับโครงสร้างหนี้ยืดระยะเวลาผ่อนนู่นนี่นั่นแล้ว ยังไม่ไหวอีก ต่อมามองเรื่องการขายทรัพย์นั้นออกไปครับ การขายทรัพย์นั้นออกไปเนี่ยบางทีมันเจ็บนะ ผมเข้าใจนะฮะว่าการขายบ้านสักหลังนึงเนี่ยมันเจ็บปวดนะสำหรับคนที่รักบ้านของตัวเองนะ แต่อย่างนี้ การที่เราปลดภาระปลดหนี้ตรงนี้ออกก่อน เพื่อให้ตัวมันเบาอะครับแล้วได้เงินบางส่วนกลับมาเพื่อที่จะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ ให้มันกลับมาได้แบบแข็งแรงกว่าเดิมเนี่ยผมว่าบางทีมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าก็ได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นย้ำอีกทีว่าแล้วแต่บุคคลนะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่ผมเสนอให้นะครับ ก็เป็น 2 แนวทางหลักๆนะ คุยกับแบงก์ก่อน ถ้าคุยไม่ไหวจริงๆก็ขายนะครับ แล้วก็ตั้งตัวใหม่เป็นประมาณนี้นะฮะ จริงๆอ่ะผมไม่อยากให้ทุกคนอ่ะมาถึงขั้นตอนการนี้ ไม่อยากให้ทุกคนมาดูคลิปนี้เลย เพราะผมอยากให้ทุกคนผ่อนบ้านไหวกันนะครับ ผมไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเครียดนั่งมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะว่าผ่อนบ้านไม่ไหวแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมหวังเป็นอย่างมากว่าคนที่ดูคลิปนี้จะไม่เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ หวังเป็นอย่างมากนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครยังไม่มีปัญหาแบบนี้และยังไม่ได้ซื้อบ้านเนี่ย ผมเนี่ยครับขอแนะนำนิดนึงนะ ผมน่ะได้ทำคลิปวิดีโอในซีรีส์ How to ซื้อบ้านหลังแรกนะครับเนี่ยกดข้างบนนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้เลย ในซีรีส์นี้จะเล่าการเตรียมตัวอย่างละเอียดเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่การวางแผนการเงิน การเตรียมความพร้อมต่างๆ ว่าจะซื้อบ้านต้องดูอะไรนะครับ มีอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบ้าง ผมทำเป็นตอนทำเป็นซีรีส์นะครับ รวมทั้งหมด 11 ตอนด้วยกัน ระยะเวลารวมกันก็ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ คิดว่าใส่ทุกๆ หัวข้ออย่างละเอียดมากๆเลยนะฮะ ก็อยากให้ไปดูกันนะครับสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้าน จะได้ไม่ต้องมามีปัญหาไงฮะเนี่ยจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาแบบนี้เวลาที่เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นรายได้เราสูญเสียไปเนี่ยถ้าเราเผื่อไว้ก่อนแล้วเราคิดเรื่องพวกนี้ไว้ก่อนที่เราจะซื้อแล้วผมว่าไอ้ปัญหาพวกนี้มันไม่ได้หายไปหรอกนะแต่มันจะเบาลงและเราก็จะไม่ตกใจด้วยครับก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก่อนจากกันไปนะครับฝากกด Subscribe ช่อง Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับผมจะอัปโหลดคอนเทนต์สาระความรู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์และการเงินให้เพื่อนๆดูอีกเรื่อยๆนะครับทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มนะครับสามารถนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกด Subscribe เพื่อรอชมคลิปดีๆได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ